สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่บังมาแล้วนะครับผมสำหรับถ้าเราใน EP นี้ก็เราอยู่กันที่นอกสถานที่เหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้อยู่กันที่ห้างแล้วนะเราอยู่ที่ตลาดที่เปิดตัวใหม่เปิดตัววันนี้เป็นวันแรกเลยนะครับเห็นเขาบอกว่าตลาดที่เนี่ยมีร้านของกินเยอะมาก ดังนั้นรายการถ้าเราของเรานี่จะพลาดไปได้ยังไงเขาบอกว่าที่นี่มีของกินเยอะเยอะเยอะหลักร้อยกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะครับรายการถ้าเราวันนี้เราจะมาเล่นใหญ่จัดใหญ่ทำการนับบูธขายของในตลาดว่ามีทั้งหมดกี่บูธมีเท่าไหร่แล้วมีอะไรขายบ้างก่อนอื่นเดี๋ยวผมพาไปชมก่อนดีกว่าว่าที่นี่มีอะไรเด็ดมีอะไรน่ากินน่าลองบ้างข่าวดีของประชากรชาวไทยมากเลยครับเพราะว่าที่นี่ยินดีต้อนรับคนละครึ่งแล้วก็เราชนะด้วยนะครับผมโดยภายนอกเนี่ยจะมีร้านค้าต่างๆอยู่มากมายเลยนะครับผมสำหรับการเดินทางก็ง่ายมากเลยครับอยู่ด้านหน้าถนนเพชรเกษม 28 เลยครับหรือถ้าหากใครกลัวว่ามองจะไม่เห็นป้ายก็ให้สังเกตอาคารสีส้มแบบนี้ได้เลยครับผมอันดับแรกเอาใจสายมาม่าเกาหลีเลยครับผมถัดมาก็จะเป็นสายก๋วยเตี๋ยวนะครับอยากจะบอกว่าดูน่าทานน่ากินมากเลยราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 25 บาทเท่านั้นใครที่รักและชื่นชอบในอาหารภาคเหนือนะครับมาที่นี่ได้เลยครับมีข้าวซอยไก่นะครับจากเจียงไฮ้เลยนะครับผมราคาเริ่มต้นก็เพียงแค่ 25 บาทเท่านั้นหรือถ้าใครชื่นชอบในเมนูสเต็กที่นี่ก็มีสเต็กให้เลือกมากมายนะครับทั้งไก่ทั้งหมูหรือว่าจะเป็นสายเส้นขนมจีนนะครับก็มีให้เลือกมากมายเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นน้ำยาไตปลาน้ำยากะทิน้ำแกงเขียวหวานแต่สายเก๊าไม่ถูกใจแน่นอนแต่ว่าอร่อยเหาะไก่ทอดหาดใหญ่นะครับเนื้อไก่นี่อร่อยมากและสำหรับคนที่รักของชอบนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับที่นี่มีเมนูของชอบให้เลือกทานเพียบเลยสำหรับเมนูข้าวนะครับก็มีให้เลือกบานตะไทยเลยครับไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็ดหมูกรอบข้าวขาหมูสุดพิเศษและก็ข้าวกะเพราขาหมูหรือใครที่ชอบเมนูน้ำก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับที่นี่มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นยาจีนนะครับผมคุณภาพคับกล่องและที่สำคัญเนื้อตุ๋นดูน่ากินมากๆเมนูขนมก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับมีทั้งขนมเปี๊ยะหอมและที่สำคัญมีให้เลือกมากมายกันเลยทีเดียวทำสดๆใหม่ๆวันต่อวันเลยนะครับไม่แต่เพียงขนมของจีนนะครับสำหรับใครที่เป็นสายขนมปังก็มีพวกนี้ให้ด้วยหรือจะเป็นเมนูไทยร่วมสมัยนะครับก็มีให้เลือกเยอะแน่นอนข้าวต้มมัดที่เด็กสมัยนี้ไม่ค่อยรู้จักแล้วถ้าได้ลองกินรับรองว่าติดใจหรือแม้แต่ขนมเมนูคุ้นเคยที่นี่ก็มีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นขนมถังทองที่หน้าตาแบบนี้หรือว่าเป็นขนมวอฟเฟิลที่หน้าตาแบบนี้นอกจากนี้เมนูน้ำก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นนมหมีปั่นใช้หมีกระป๋องของแท้แน่นอนปิดท้ายกันด้วยร้านชาแล้วก็กาแฟนะครับอร่อยเข้มข้นเขาการันตีมาแบบนี้เลยมีเมนูให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมตบท้ายแล้วจะขาดนี่ไม่ได้เลยไอศครีมไผ่ทองแถมเป็นแบบบุฟเฟ่ด้วยนะและสำหรับใครที่ติดเทนะครับพลาดไม่ได้เลยกับน้ำมะพร้าวลูกโตๆเลยนะครับผมสามารถสั่งผ่าน LINE MAN Grab foodpanda
ต่อไปเราไปเริ่มนับกันดีกว่านะครับว่าที่นี่มีทั้งหมดกี่ร้าน
1 2 3 4 43 44 45 97 98 99 101 102 103 104 105หลังจากที่ได้ไปเดินกินเดินเที่ยวเดินช็อปเดินนับนะครับผมก็เรียกได้ว่ามองกันทั้งตลาดเลยแม้แต่แม่ค้าก็มองทั้งตลาดเลยเดินไปแล้วก็ชี้นับ1 2 3 4 5ไม่รู้จะมองอะไรมันผิดปกติตรงไหนแค่คนอยากรู้ว่าในตลาดนั้นนะมันมีทั้งหมดกี่ร้านตอนนี้ก็ได้ผลสรุปออกมาแล้วนะครับก็คือจดไว้แล้วว่าทั้งหมดเนี่ยมันมีร้านอะไรบ้างแล้วว่ามันมีกี่ร้านเดี๋ยวไปฟังข้อสรุปพร้อมกันดีกว่าสำหรับพื้นที่ area ของตลาดเสนีบาซ่านะครับผมร้านค้าทั้งหมดเลยนะรวบรวมทั้งหมดแล้วทั้งหมดก็ประมาณ197ร้านแบ่งออกเป็นร้านอาหารเนี่ยที่นับได้ก็ประมาณ142ร้านมันก็จะทั้งอาหารหวานอาหารคาวทั้งขนมทั้งเครื่องดื่มอะไรก็คือจะรวมหมดเลยเพราะว่าขี้เกียจมาแยกทีหลังแล้วก็จะมีพวกร้านเสื้อผ้าแฟชั่นอะไรพวกนี้อีกประมาณ50ล้านร้านเสริมสวยเนี่ยมี1ล้านร้านต่อขนตาแล้วก็ร้านทำเล็บเนี่ย1ล้านร้านคลินิกเสริมความงาม1ล้านก็จะเป็นคลินิกใหญ่เลยนะแล้วก็มีมินิบิ๊กซีอีก1ล้านนะครับผมและสุดท้ายก็จะเป็นร้านอาหารลูฟเตอร์แต่ว่าไอ้ร้านอาหารเนี่ยด้านนอกเขาติดป้ายไว้ว่าเปิดให้บริการเดือนพฤษภาคมนี้ก็ทั้งหมดโดยรวมนะครับสรุปได้ว่าร้านอาหารทั้งหมดเนี่ยมีถึง197ล้านกันเลยทีเดียวถือว่าเยอะมากนะเป็นสวรรค์ของนักกินเลยคือแบบมีทุกอย่างมีของกินทุกอย่างทุกสรรพสิ่งที่แบบว่าจะหาได้อะสำหรับจุดเด่นของตลาดนี้นะเท่าที่ไปดูมาก็คืออาหารราคาถูกมากพวกขนมพวกน้ำอะไรเนี่ยบางที5 บาท10 บาทก็มีหรือว่าเป็นพวกอาหารหนักๆอย่างข้าวอย่างอะไรเนี่ยโดยเฉพาะไก่ย่างอบโอ่งนี่โคตรอร่อยเลยแถมเริ่มต้นก็ถูกมากบางร้านเนี่ยเริ่มต้นแค่25 บาทสำหรับใครมีเราชนะหรือว่าคนละครึ่งก็สามารถใช้ได้แบบเต็มที่เลยคือทุก area ของทางร้านเนี่ยจะสามารถใช้เราชนะได้หมดเลยแต่เพื่อความชัวร์ก็แนะนำให้ถามก่อนนะว่าที่ร้านนั้นนะเขามีเราชนะไหมสำหรับคลิปนี้ในการสำรวจตลาดเสนีบาซ่านะครับว่ามีร้านทั้งหมดกี่ร้านก็ถือว่าเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีอย่างไรก็ตามถ้าใครอยากจะรอนะครับก็สามารถไปที่ปากซอยเพชรเกษม 28 ได้เลยครับตลาดจะอยู่ทางด้านหน้าปากซอยเลยสำหรับคลิปนี้ในครั้งนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ลงด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้ขอวิงวอนผู้ใจบุญนะครับขอคนละ1ไลค์ให้ถึง10ไลค์ในวิดีโอนี้ด้วยเถอะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วไปเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ